อเมริกันพิทบูล ประวัติความเป็นมาของสายพันธุ์อเมริกันพิทบูลเทอเรีย ซึ่งถูกนำเข้าจาก ยู เอส เอ ตอนกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ในอเมริกา สุนัขพันธุ์นี้นอกจากใช้สำหรับสู้กันแล้ว มันยังถูกนำมาใช้งานในด้านอื่นๆด้วย เช่น ใช้สำหรับต้อนฝูงหมูป่า และวัวควาย ใช้เป็นสุนัขยาม สุนัขนี้ในยุคแรกๆ จะมีขนาดเล็กประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปอนด์ จนกระทั่งในประมาณกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ในอเมริกาสามารถผสมพันธุ์ได้ขนาดที่มีมากกว่า ห้าสิบ ปอนด์ แต่ยังเป็นส่วนน้อย จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ขนาดของสุนัขจะใหญ่มากขึ้น โดยที่ความสามารถอื่นๆไม่ได้ลดลง แต่ก็ยังมีเป็นจำนวนน้อยมาก สุนัขในปัจจุบันส่วนใหญ่ไม่มุ่งพัฒนาที่ประสิทธิภาพเหมือนในยุคแรกๆ ซึ่งในยุคแรกๆ สุนัขในยุคแรกๆ จะวัดคุณค่าได้เพียงอย่างเดียวจากการทดสอบเท่านั้น